สวัสดีครับพบกับผมนาคดนะครับ วันนี้ก็มาตกปลาหน้าดินนะครับ ก็บ่ได้ตกปลาหน้าดินนานแล้วนะครับ ลองลองดูครับอุปกรณ์ สภาพไม้ครับสภาพไม้ อุปกรณ์อุปกรณ์ครับอุปกรณ์ <laughs> บรรยากาศลมหนาวครับ โอ้โหว่าหน้าหนาวนี่ปลาสีเขาบ่บ่ ทุกทีฝั่งนู้นจะมีนักตกปลา มาตก ที่ประจำเพิ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ มาอยู่ แถวๆนี้ก็ ที่เขาหน้าหนาวมากก็นักตกปลาก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ครับผมก็ถึงไม้แล้ว นะครับ ถึงไม้แล้วครับถึงไม้แล้วถึงไม้แล้ว ลมลมครับมื้อนี้ โอ้ว่าสิได้ปลาสิได้มานหรือบ่มานนะครับ มาลองดูครับ บ่ได้ตกหน้าดินโดนแล้ว ส่วนมากจะเล่นแต่ชิงเหลียวครับ สิมานบ่บุบ่ได้เล่นโดนแล้ว ครับ ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ลงเบ็ดเสียบเรียบร้อยแล้วครับสองคัน ครับได้แล้วกระมังน้อยครับกระมังน้อย โอ้ มันแล้วครับมันแล้วครับ ถ่ายไม่ทันครับเมื่อกี้ ถ่ายตอนวัดปลาไม่ทัน อ๋อแน่นอนแน่นอน มาแล้วครับมาแล้วครับตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้ว
กำลังน้อยกำลังน้อย
ตัวที่สองครับตัวที่สอง มาอีกแล้วอ๋อ มาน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  <laughs> ผมยังไม่ทันได้เด็กตัวเลยครับนี่ <laughs> โอ้ ตัวที่สองมาแล้วครับตัวที่สอง แล้วครับเขาแล้ว น่าจะใส่สวยนะครับตัวนี้ น่าจะใส่สวยน่าจะใส่สวย เข้าปลาเข้าปลาอุ้ย ปลาตะเพียนบ่
เพียนเพียนเพียน
ตะเพียนครับตะเพียนใส่สวยครับ โอ้หลุด
โอ้หลุด
ตายแล้ว <laughs> โอ้ยจะถึงฝั่งอยู่แล้วหลุด เสียดายครับเสียดาย ตัวยังสวยครับเมื่อกี้ อีกแล้วครับเตรียมหนึ่งมาอีกแล้วโอ้ มันมันครับมันมัน เสียงแต่เมื่อกี้ครับปลาตะเพียนหลุด <laughs> จัดไปสามตัวแล้ว อีกสองตัวไม่มีอะไรใส่
ไหนเรา
โทรโทรบอกเรามาเอาของมาใส่นะ โอ้ถึงจะล้มก็ปลาก็เข้าพอสมควรอยู่ครับ ไม่ได้ขาตั้งกล้องมานำครับวันนี้ นี่นะถ่ายก็ถ่ายไม่ทัน <laughs> หยิบกล้องไม่ทัน ก็ติดตามผลงานไปไปเรื่อยๆครับวันนี้มีเวลาครึ่งวันเนาะ จนถึงเย็นนู่นเลยครับ ครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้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 ยปลาตะเพียนละมั้งนี่ โอ้หลังจากที่หายไป โดนแล้ว โอ้ตะเพียนหน่อยตะเพียนหน่อยครับ โอ้ยไม่น้อยแล้วละใส่สวยเลยครับนี่โอ้ หลังจากที่หายไปนานแล้ว สุดยอดครับสุดยอด <laughs> โอเคครับโอเคโอ้ ผลงานครับสี่ตัวสี่ตัว หมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วสี่ตัวสี่ตัว